เห็นอยู่ตำตาว่านายพาเราเข้ามา
พวกเขาไม่ใช่เพื่อนของผม รปภ เอาพวกเขาออกไปจากที่นี่ พวกคุณได้โปรดออกไปจากที่นี่ซะ นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ ถ้าคุณไม่ทำตามที่เราบอก เราต้องใช้กำลังนะ คุณหยางหลิง ชายคนนั้นเหมือนกำลังคุยกับคุณเมื่อกี้ เขาเป็นเพื่อนคุณหรอ
ฉันไม่มีเพื่อนที่น่าสงสารอย่างนี้หรอก
หยางหลิงคนนี้ เป็นความจริงที่ว่าเธอไม่มีศีลธรรม อาจารย์ชู เราเอายังไงกันต่อดี ไม่ต้องกังวล แม้ว่าเราไม่ใช่เพื่อนของดาราชั้นสองคนนี้ แต่เราเป็นเพื่อนของดาราชั้นหนึ่ง อาจารย์ชู เวลาอย่างนี้คุณยังมาพูดล้อเล่นอะไรอีก เราเป็นเพื่อนกับดาราชั้นหนึ่งงั้นหรอ ยังพูดจาเหลวไหลอยู่อีก ถ้าคุณไม่ออกไป ผมจะฟาดคุณด้วยกระบองในมือนะ
ฉันไม่เคยเห็นคนหน้าด้านอะไรอย่างนี้
เหมือนเขาจะเป็นครูนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเข้ามาได้ยังไง ช่างน่ารังเกียจ
หยุดนะ เขาเป็นเพื่อนของฉัน
เจียนหยานจี้ นักแสดงแนวหน้า เจียนหยานจี้ก็มางานนี้ด้วย ให้ตายสิ นี่คือดาราชั้นหนึ่งของจริง อยู่เหนือหยางหลิงไปหลายระดับเลย เป็นไปได้ยังไง
อาจารย์ชู มันก็นานแล้วนะ
คุณเจียน คุณสวยขึ้นนะ นี่คือลูกศิษย์ของผม และแฟนคลับของคุณ ให้ตายสิอาจารย์ชู เขารู้จักดาราดังจริงๆ
พวกเขาเป็นนักเรียนของคุณหรอ พี่เจียน ระหว่างคุณกับเขามีความสัมพันธ์อะไรกัน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ